สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผมณขณะนี้ผมอยู่ที่ร้านทอดมันปลาอินทรีมหาชัยครับผม พิกัดตลาดนัดวัดสหกรณ์วันศุกร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับผมทางร้านมีบริการคนละครึ่งด้วยครับผม
ทำ
สวัสดีคุณแม่ค้าด้วยครับผม
นี่ค่ะ
สวัสดีคุณแม่ค้าก็ด้วยครับผมกำลังทำเลยนะ โอ้นี่กำลังทอด น้ำมันใส่แหนวเลยกระทะไม่ง้อกันเลยทีเดียว ใช้กำมังเลยนะฮะที่นี่
กำลังค่ะพี่
ครับผม แล้วก็ใช้เป็นเตาปิกนิกครับผม
อะไรดีค่ะพี่น้ำพริกไหมคะแกงเห็ดมีนะคะร้อนๆเลยค่ะใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้า
โอ้ย สีน่ารับประทานกันเลยทีเดียวอันนี้ทำเองไหมคุณแม่ค้า
ทำเองค่ะเนื้อปลาล้วนพี่
ทำเองโอ้เนื้อปลาล้วนๆเลยนะ ทางร้านเรามีขายส่งไหมฮะวัตถุดิบ
มีค่ะ
มีด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เบอร์อะไรคุณแม่ค้า
ตามหน้าร้านได้เลยจ้ะ
อ๋อตามหน้าร้านนะโอเค
จ้า ป้ายบนเลย
ได้ นี่ครับผม 0620616675 เลขที่ออกครับผม ทอดมันพุงโตมหาชัยครับผม คุณแม่ค้าใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลานานในการทอดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ฮะ
ไม่นานพี่ประมาณ5 นาทีได้
ประมาณ5 นาทีนะ
ใช่ ต้องใจเย็นๆ
ครับผมอย่างกระทะนี้ใช้น้ำมันพืชประมาณกี่โลครับเนี่ย
6 โลค่ะ
6 กิโลนะฮะ
ใช่เปลี่ยนทุกวันพี่
เปลี่ยนทุกวันนะครับ ขายยังไงเนี่ยคุณแม่ค้า
ขายเป็นขีดค่ะขีดละ25 บาท
ขีดละ25 บาทนะ นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม พร้อมน้ำจิ้มครับผม มีแตงกวาให้ด้วยใช่ไหมฮะโอเคเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เริ่มพองกันเลยทีเดียว คุณแม่ค้าส่งน้ำจิ้มด้วยไหมครับ
ส่งค่ะพี่
ราคาเท่าไหร่ครับผม
โลละ35 บาท
โลละ35 บาท โอ้ถูกมากเลยทีเดียวครับผม
ใช่ น้ำจิ้มเราก็ทำเอง
โอ้ทำเองด้วยครับผม
ใจเย็นนี่หรอที่แม่บอก
รับมันไหมจ้าร้อนๆจ้า
โอ้กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยทีเดียวครับผม ได้ที่แล้วครับผม สะเด็ดน้ำมันครับผม
พักน้ำมันสักครู่
ครับผม โอเค พักน้ำมันไว้ก่อนนะครับ โอ้ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยคุณแม่ค้า
ผสมยอดมะพร้าวค่ะทอดมันใส่
อ๋อผสมยอดมะพร้าวนะโอเคเลยโหไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ใช่
ขีดเท่าไหร่คุณแม่ค้า
ขีดละ25เหมือนกันค่ะ
อ๋อทุกอย่าง25 บาทเนาะโอเคเลยครับผม
ใช่
เรียบร้อย มีผักมีน้ำจิ้มให้ครับผม
ใช่
พร้อมรับประทาน ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยไข่เยี่ยวม้า
เป็นไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ขายยังไงคุณแม่ค้า
ลูกละ20
ลูกละ20 บาทโอ้โหนี่ไม่เคยเห็นเลย
ใช่
ตัวต่อไปแล้วครับ
อันนี้เป็นไข่นกกระทาค่ะ
อ๋อ ไข่ยังไง
ลูกละ5 บาทค่ะ
ลูกละ5 บาทครับผมโอ้สุดยอดเลย
ค่ะ
อันนี้ก็ขีดละ25นะ โอเค
ใช่ค่ะเหมือนกัน
จ๊อเท่าไหร่ครับเนี่ยคุณแม่ค้า
จ๊อเส้นละ20 บาทจ้า
เส้นละ20 บาทนะ เป็นจ๊ออะไรเนี่ย
เป็นจ๊อไก่จ้ะ
เป็นจ๊อไก่นะครับ ตอนนี้มีปลาเส้นด้วย โอ้ขายยังไงคุณ
จ้า
ปลาเส้นเส้นละ25จ้า
แม่ค้า ปลาเส้น25 บาทนะครับ ครับผม
จ้า อ่ะหนูบอกสิ อร่อยไหมคะ
<laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเปล่า
อร่อย
อร่อยนะ นี่นะ เด็กไม่โกหกนะครับเพื่อนๆ
อันนี้4 ลูกนะคะ
ดูผมเขาดิผมเขาสวยจังเลยนะ จ้า
ขอบคุณมากครับผม
ขอไป20 ใบ
เหยียบได้นะคะ
ไหนดีคะน้ำพริกไหมคะแกงเห็ดมีนะคะร้อนๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
แวะกันก่อนจ้า
อ๋อไอ้
ขอบคุณนะคะ
ต้มยำเห็ด
เหมือนกันจ้า
อันนั้นผสมไข่นกกระทา
อันนี้ไข่นกกระทาลูกละ5ถ้าเป็นไข่เยี่ยวม้าลูกละ20จ้ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการทำนะครับเพื่อนๆ
เลือกได้รวมได้จ้ะใช้สิทธิ์ได้หมดเลยจ้ะ
ห่อ
ได้หมดจ้ะ หนูสแกนที่บัตรได้จ้ะ ใช่ถ่ายรูปที่บัตรทำได้หมดเลยจ้ะ เราชนะได้คนละครึ่ง
สแกนได้ค่ะ
ก็ลองนี่ลองมีบัตรเลย
ได้จ้ะ บัตรก็ได้จ้ะทำได้หมดเลย
สแกนได้ทุกบัตรเลยพี่
ลองดูครับผมแปลกดีครับเนี่ยผมไม่เคยเห็นกันเนี่ย อันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้าครับผม
ไข่เยี่ยวมาค่ะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่ ชุดละ30จ้ะเป็นขีดละ25เดิมได้ เอาวันนี้เท่าไหร่ดี50 50ขีดเดี๋ยวหนูใส่ให้ เดี๋ยวลองใส่บัตร เนาะ จ้า สแกนจ้าบัตร
พี่รหัสอะไรจ๊ะ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม
เอาซอให้ส่งเส้น
สองเส้นนะคะได้จ้ะ
สั่งยอดใหม่ไหมคะ
บัตร
ได้เดี๋ยวหนูสแกนได้เลย
ก้อนใหม่ไหมพี่
252514ดูยอดที่
จ้า
ของพี่เหลือ732 บาท
732
จ้าขอบคุณนะคะ
โอเคเรียบร้อยครับผม
จำได้นะจ๊ะ
เอาได้จ้า
ได้สแกนได้จ้ะ
สแกนนะจ๊ะ เราชนะนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
30 บาท ร้านชื่อนภัสค่ะพี่ยืนยันได้เลย พี่ชื่ออะไรจ๊ะ มาแล้วจ้าขอบคุณนะคะ
30 บาทเดี๋ยวก็
ขอบคุณจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ทำงานอยู่ อันนี้
จ้า
เป็นไข่นกกระทาครับผม คุณแม่ค้าวันวันหนึ่งยอดขายประมาณสักเท่าไหร่ครับเนี่ยพอจะบอกได้ไหมฮะ
ก็แล้วแต่วันที่จะมีวันที่ขายกรุงเทพก็
กี่โลไม่รู้
ประมาณ
ประมาณ
7-8 พันเนาะ
7-8 พันโอ้สุดยอดเลยกำไรครึ่งครึ่งไหมเนี่ยถามจริง
ก็พอได้ครึ่งอยู่
พอได้นะโอเค คุณแม่ค้าเราขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
วัดสหกรณ์ขายวันจันทร์วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ
อืมอย่างวันจันทร์กับวันศุกร์นี่ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
วันจันทร์กับวันศุกร์ขายตอนบ่ายสามที่ บ่ายสามถึงประมาณ2 ทุ่ม
อืมแล้วก็อีกวันหนึ่งครับผม
วันอาทิตย์ขายตอนเช้าค่ะตี 5ถึง 10 โมง
อ๋อโอเคเลย นี่ก็ปั้นกันเรื่อยๆเลยนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนี่ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ทอดมันค่ะคุณลุง
ร้อนๆเลยจ้า
แกงเห็ดแกงหน่อไม้มีนะจ๊ะร้อนๆกันเลยจ้า ทอดมันค่ะ
รับอะไรดีจ้า ก่อนได้นะจ๊ะ
คุณแม่ค้ามีที่อื่นไหมครับ
มีวันอังคารเป็นตลาดนัดเอสโซค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็วันเสาร์เป็น วัดช่องลม
โอเคเป็นนัดเช้านัดเย็นครับผม
เป็นนัดเย็นค่ะ
นัดเย็นทั้งหมดเลยนะโอเคครับผม
อร่อยนะคะ
โอ้แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะเร็วนะ
ค่ะ ถ้ามันลอยขึ้นมาก็สุกแล้ว
อ๋อ อ๋อถ้าลอยขึ้นมาคือสุกแล้วนะ
ค่ะ
โอเค
แบบไหนดีจ๊ะ อันนี้ลูกละ5 บาทจ้ะถ้าแบบนี้ลูกละ20จ้ะ สี่ลูกอ่ะตัวนี้สี่ลูกนะจ๊ะอย่างเดียวละจ๊ะ เอาตรงนี้ให้เลยแล้วกัน3 4 20 บาทขอบคุณนะคะ
ครับ เรียบร้อยครับผม คุณแม่ค้าครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับกับรายการมาดูกันครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับร้านทอดมันพุงโตครับผม ตลาดนัดวัดสหกรณ์วันศุกร์ตอนเย็นครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม